โอเคทุกคนก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมไปแล้วก็ช่อง Lao Pola นะครับวันนี้จะมาเล่นเกม Free Fire โหมดไฮไลท์กับเพื่อนนะครับ ซึ่งก็จะ มาดูกันเลยครับว่าจะชนะหรือแพ้นะครับ ก็ฝากเป็นกำลังใจด้วยนะครับ มา ก็จะมีปืนดังนี้ ซึ่งก็จะแบบเป็นปืนที่ผมแบบพอเล่นเป็นอะ ซึ่งปืน Desert นี่แหละเป็นปืนที่ผมถนัดสุดละ เดี๋ยวนี้ยังไง ซึ่งระบบผมแบบ ปัดไม่ค่อยไปนะครับทุกคน มาทางไหนวะ อ๋ออยู่นี่นี่ มาดิเอาโผล่มาดิ มาดิ เจ็บ อย่างนี้ยังไง อุ้ยไอ้บอยวะ ยาแป๊บทุกคน ไม่ไหวจริงๆนะ โอ้ซ้ำเกาะซ้ำเกาะ ไม่ไหวไม่ไหว โอ้โดนแต่ตัวว่ะทุกคน เอาใครเอาโต้ทำอะไรอ่ะ เอาโต้ขีด DPS นะครับ มุ้งมิ้ง โอ้ย แดงๆเลยครับเมื่อกี้โอ้โหเมื่อกี้ตั้งไอ้วอลไม่ทันนิดเดียวเนี่ย DI ปรับถูกแล้ว อู้เมื่อกี้แบบ ปาดหัวแบบนิดเดียวเอง นะครับก็เป็นทางฝั่งออโต้นะฮะ ขึ้นนำไปก่อนนะครับ ผมต้องเปลี่ยนตั้งค่าวะ เรดดอทมันไม่ขึ้นเลยอ่ะ77เหมือนกันแล้วกัน มันจะขึ้นไหมไม่รู้นะครับ แต่คนนั้น มา ตั้งค่าดังนี้ฮะ ใครจะก็เอาฮะผม เอา มาเพื่อนผมอยู่ไหนเนี่ย โอ้ยไอวอ เมื่อกี้ อัดตัวไปเยอะเลยฮะ หนึ่งนะ อันสุดท้ายดีว่าศูนย์ลืม ยังไง ยังไงฮะตรงนี้ยังไง ยังไงฮะ ดึงเชิงฮะดึงเชิงจังหวะนี้ยังไงเพื่อนผม เอ้ย อย่างงี้ ยังไงดึงเชิง อ้าว เนี่ยเป็นจังหวะดีที่ผมจะตั้งค่าฮะ นี่ศูนย์110 130ก็พอแล้ว เฮ้ยผมมันไปไหนวะเนี่ยเอ้ย ไปบอกก่อน ขอนี้ก่อนนะ อุ้ยโคตรเจ็บฮะ หมวกเกือบแตกมั้ง อุ้ยโดนแต่ตัว หมวก โอ้ย วันนี้คือแบบตึงมากเลยฮะ เมื่อกี้คือแบบ <sighs> ผมไม่น่าเอา skill อะไรมาเลยนะผมลืมเปลี่ยน skill นะฮะ ลืมเปลี่ยน skill โอ้ยเรียบร้อยเลย ถ้าเปลี่ยน skill ตั้งแต่แรกคงดีนะครับ มาครับ เพื่อนผมน่าจะออกขวาไม่ก็ไปกลาง โอเคไปกลาง ตรงนี้ผมก็รู้นะครับไปกลางชัวร์ อยู่ไหนอ่ะ อ๋อโอเคมา หนึ่ง เฮ้ย ปาดไม่ขึ้นวะ มาดิ ยังไงอะ เอาไงอะ ไงเพื่อนผมก็พุ่งมา เชื่อผมไหมล่ะ ยังไงฮะ อุ้ย อุ้ย ขอปัญญา ขอปัญญา ไม่ไหวจริงๆ โอ้โห หมวกเกือบแตกอะ ทุกคน หมวกผมเกือบแตกอะครับ อือหือ เฮ้ย อย่า ใจเย็นดิ โอ้ย เห็นนะเว้ย ไม่ใช่อะไรอะ ผมเห็นหมด โอ๊ะ ไม่โดน แตก โอ้ เรียบร้อยฮะ เป็นไงล่ะ เออ ตึงปะล่ะทุกคน เป็นไง สู้ผมได้ไหม นะครับ มาดูกันว่าตอนนี้เพื่อนผมเน็ตกลับมาหรือยัง เมื่อกี้เน็ตมันหายไปไหนไม่รู้ เอาอยู่ไหนอะเฮ้ย เอาหายไปไหนวะ เล่นบนเลยเหรอ เอาดีๆ เฮ้ย เอาอยู่ปะเนี่ย เอ้า เน็ตกลับมาแล้วนี่ อุ๊ย ไม่ เรียบร้อยอะ นึกว่าไม่แตก ใช่ ตอนนี้คือผมตึง ตึงแบบ ตึงเครียด มา แต่ไปตอนฉากบูบูเลย โอเค มาละ ใช้ดีเซิร์ตนะ เป็นไงเพื่อนผมมาขวา มาดิ โอ้ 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 แล้วก็ต้องทองของ แล้วปาดอย่างนี้ ปาดอย่างนี้ โอ้ย ดูฮะ นี่ฮะ แตก
First blood.
แดงแป๊ด แดงแป๊ดฮะ โอ้โห ตึงๆ ฮะ คือผมอาจจะเมมปากไปหน่อยนะฮะ